สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ท่านลูกค้าที่ติดตามสวนชะลอมและเป็นลูกค้าของสวนชะลอมที่ดีเสมอมานะครับ ผมวีระสวนชะลอมก็ขอกราบขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในส่วนที่ท่านเข้ามาเยี่ยมเยียนเรานะครับก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจและภูมิใจ เสมอๆและก็ยินดีต้อนรับท่านด้วย ความยินดีนะครับ ท่านลูกค้าครับมีข้อสงสัยอยู่ หลายอย่างนะครับโดยเฉพาะ อย่างหนึ่งที่มีคำถามเสมอๆที่ผมได้รับได้ยินมานะครับก็คือ คิดยังไงนะครับทำยังไงถึง กล้ามาทำร้านอาหารในอยู่ในสวนในป่าอย่างนี้นะครับเข้าก็เข้าลำบาก ไม่กลัวขาดทุนไม่กลัวเจ๊งเหรอครับนะครับก็ขอเรียน ตอบคำถามนี้นะครับเพื่อหายสงสัยกันนะครับ เริ่มต้นที่อย่างนี้ครับท่านลูกค้าครับ ผมเอง ได้รับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ได้ซื้อเพิ่มเติมบางส่วนนะครับพื้นที่ตรงนี้มันรวมแล้วมันก็ประมาณ6ไร่นะครับ เราก็ ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับในเรามีที่ดินตรงนี้อยู่แต่เดิมทีแล้วเนี่ยที่ตรงนี้ก็จะเป็น สวนนะครับชาวบ้านพี่น้องเรานี่แหละครับก็ทำปลูกผักทำสวนส่งที่ตลาดไทยนะครับ ซึ่งตัวผมเองไม่มีความชำนาญเลยที่ จะไปปลูกผักปลูกหญ้าส่งขายนะครับ ไม่ น่าประสบความสำเร็จนะครับก็เลยนึก ขึ้นมาว่าเราก็น่าจะพัฒนาที่ที่เรามีอยู่นะครับ เพื่อให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับโดยส่วนตัวแล้วธรรมชาติ ของตัวผมเนี่ยนะครับชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับเวลาว่างๆเองก็นู่นนะครับขับรถขึ้นเขาใหญ่ขึ้นเขาค้อที่เชียงใหม่ที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยว่าเราก็จำลองบรรยากาศ ไว้ในสวนนะครับว่ามีผลหมากรากไม้ต่างๆที่ปลูกแล้วมันอยู่ได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ มีมะม่วงมีมะพร้าวมีกล้วยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะได้มานั่งพักผ่อนกันในวันหยุด งานนะครับก็เริ่มต้นตรงที่เรือนมะขามนี่แหละครับก็สร้างเป็น คาเฟ่เล็กๆนะครับมีเครื่องชงกาแฟเครื่องทำน้ำปั่น แล้วก็มีคุกกี้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ เราก็เปิดทำแล้วก็ใช้เองก่อนนะครับ หลังจากนั้นบรรยากาศมันดีมั้งครับพี่ๆน้องๆก็ตามเข้ามานะครับเสาร์อาทิตย์ก็เป็นที่นัดพบกันนะครับทำ อาหารทานกันนะครับมีกาแฟมีน้ำปั่นนะครับก็ดูจะโอเคนะครับพี่น้องก็เริ่มเยอะขึ้นญาติเยอะมารวมกันเยอะขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเองก็ เราก็เปิดขายกันเองนี่แหละครับแรกๆก็ขายญาติพี่น้องนี่แหละครับเป็นลูกค้า คนสำคัญเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมี พี่ๆกลุ่มปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ ก็แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนเรานะครับ มานั่งทานกาแฟมั่ง เป็นที่นัดพบมั่ง มีที่จอดรถจอดลาสะดวกสบายก็ กลุ่มจักรยานก็เข้ามา ช่วยอุดหนุนเรานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเองก็ ชื่อเสียงก็เริ่มกระจอนกระจายออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะมีลูกค้าที่เป็นญาติๆของพี่ๆจักรยานบ้าง ของเพื่อนๆบ้างอะไรบ้างเข้ามานะครับ พื้นที่ที่เรามีอยู่แค่คาเฟ่เนี่ย มันก็จะไม่พอแล้วนะครับ ก็จึงต้องขยายเป็นร้านอาหารนะครับ เป็น อะไรครับ สวนเกษตรอย่างที่เห็นถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ซึ่งก็เกินคาดนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆแบบนี้ เอาไว้ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อท่านได้รับทราบ